ยังไงก็ตามในส่วนของคุณรัชดาธนาดิเรกค่ะ อดีตสสกทมพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการพูดถึงท่าทีของทูต สิบแปด ประเทศนะคะต่อการพิจารณาคดีพรรคก้าวไกลด้วยเหมือนกัน ว่ามีความหมิ่นเหม่คือเสมือนกับเป็นความพยายามในการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทย ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าการพิจารณาคดีตั้งอยู่บนข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริง และพฤติกรรมอันเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญ โดยพรรคก้าวไกลได้ต่อสู้คดีตามวิถีทางของตัวเองแล้ว และไม่มีกลไกใดขัดขวางการต่อสู้ ทางคุณรัชดาบอกด้วยนะคะว่าการแสดงออกของกลุ่มทูต สิบแปด ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นท่าทีให้การสนับสนุนเห็นอกเห็นใจ รวมไปถึงการประกาศไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดมารยาทอย่างมาก ก็ขอให้คณะผู้แทนประเทศเหล่านั้นได้ตระหนักเอาไว้ว่าสิ่งที่ได้ทำไปไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อยอดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่อย่างใด ซึ่งไทยไม่เคยเรียกร้องหรือว่าแสดงออกในทางใดทางหนึ่งที่เป็นการไม่เคารพต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศอื่นเลย จึงเป็นเรื่องที่แต่ละประเทศนั้นจะต้องยึดถือให้ตรงกัน และคุณรัชดายังบอกอีกด้วยนะคะว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยทำอะไรอยู่ ได้ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศบ้างหรือไม่ หรือว่าปล่อยให้ทูตประเทศต่างๆ รับข้อมูลแต่เพียงด้านเดียว จึงเป็นเหตุให้แสดงท่าทีออกมาเสมือนคนไม่รู้แบบนี้ จึงขอเรียกร้องให้ทางกระทรวงต่างประเทศ ได้แสดงบทบาทผู้ปกป้องกระบวนการยุติธรรมของไทย กฎหมายไทย เพื่อหยุดยั้งท่าทีแทรกแซงประเทศของเรา และสุดท้ายมันก็จะกระทบต่อความรู้สึกของคนไทยค่ะ ทางด้านของโฆษกพรรคอนาคตไกลนะคะ คุณภวัฒน์เชี่ยวชาญเรือค่ะ ก็พูดถึงกรณีของคุณพิธาที่ไปพบกับเอกอัครราชทูตอุปทูตและเจ้าหน้าที่จากประเทศต่างๆในยุโรป สิบแปด ประเทศ เพื่อหารือแลกเปลี่ยนวิกฤตประชาธิปไตย และกรณีการยุบพรรคก้าวไกลว่า ถือเป็นการใช้วิชามารโดยเทคนิคในการร่อนหนังสือเชิญชวนท่านทูตอุปทูตในยุโรป และอ้างเหตุหารือวิกฤตประชาธิปไตยไทย ซึ่งตัวของคุณพิธามีอำนาจอะไร เรียกทูตมาหารือเป็นการชักศึกเข้าบ้าน ให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของประเทศหรือไม่อย่างไร โดยเฉพาะกับกระบวนการยุติธรรม ที่ไทยเคยเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตมาแล้วครั้งหนึ่ง ในสนธิสัญญาเบาริง นายพิธาจะให้ต่างชาติเข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของไทย โดยการกดดันศาลหรือไม่อย่างไร ซึ่งมันส่งผลให้ภาพลักษณ์ของประเทศไทยนั้นเกิดความเสียหาย และนะคะนอกไปจากนั้นค่ะ ทางด้านของคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะ ประธานพรรคไทยภักดีก็โพสต์ Facebook ในหัวข้อแถลงการของพรรคไทยภักดีด้วย โดยระบุว่าคำแถลงของตัวคุณพิธาก่อนศาลเนี่ยนะคะจะมีคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลในวันพรุ่งนี้ พบว่ามีการปลุกปั่นบิดเบือนให้ประชาชนเข้าใจผิดในหลายกรณี พรรคจึงขอเรียกร้องพรรคก้าวไกลที่ระบุว่าเป็นพรรคการเมืองในระบอบประชาธิปไตย หยุดบิดเบือนให้ร้ายในสิ่งที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริง และไม่ว่าผลคำตัดสินของศาลจะออกมาเป็นคุณหรือโทษต่อพรรคก้าวไกล ขอให้เคารพในคำตัดสินของศาลเพื่อให้บ้านเมืองนั้นสงบสุข และระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเดินหน้าต่อไปได้ค่ะ